สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม 3 นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 6 เดือนมีนาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆนะคะปังๆเนาะ ไม่ได้ลงแนวทางให้หลายวันนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆวันนี้เด่นที่ 4 1 0 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องแอดเน้นไปที่ 4 ชุดเน้นก็จะมี 40 41 10 นะคะ แล้วก็ 10 นะคะ แล้วก็ 4 48 นะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ ตัวเน้น กันไปที่ 42 นะคะ แล้วก็ 06 ท่านใดชอบนะคะ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูตามได้นะคะ 3 ตัว 140 สำหรับท่านใดชอบนะคะ 3 ตัวเม็ดเดียว 140 นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามแนวทางวันนี้ โชคดีปังๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆ ช่วงนี้อาการน้องแอดไม่ค่อยดีนะคะ พูดยาวๆไม่ค่อยได้นะคะ พี่ๆ เดี๋ยวจะไอเนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ